ไปได้เหรอครับ ขออนุญาตญาติท่านที่การครับลงไปได้ไหมครับ มาลงมาครับลงมาครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะอยู่ไกลกันหน่อยเมื่อกี้ครับ อาชีพดีครับ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้แล้ว โอเคนะครับน้องฟังเพลงต่อไปแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
หล่อมากหล่อมาก
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหา เธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำร่วง พุ่มพวงผิวบางห่างหมด เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนเมื่อพี่จะฝนยากเพราะกัน โอ้ยชมงามหากใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าลงมาเชยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ทำมันห้ามทวงเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีจอดยืนข้ามคืนแล้วคงจะกีดตะเบีย ช่วยกันนะครับ โอ้ยชมงามหากใครไม่ แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าลงมาเธอชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ทำมาห้ามทวงเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีจอดยืนข้ามคืนแล้วคงจะกีดตะเบีย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมครับ ขอบคุณครับ